ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะระยะ ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี สามสิบเจ็ด เนี่ย ผม เอายางตัว P มาติดที่ประตูนะครับ สุดท้ายเนี่ย หลังจากทดสอบแล้วเนี่ย มันก็คือกัน เปื้อนประตูได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ ผมเลยไปสั่งยางตัว Z มานะครับ มาติดเสริม เติมจากตัว P นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าผล จะดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูลักษณะยางก่อนนะครับ ยางตัว Z เนี่ย มันจะถ่ายรูปยากนิดนึงนะครับ ก็คือพื้นที่ด้านข้างเขาจะมองเป็นตัว Z อย่างนี้นะครับ ครับทั้งยางตัว P นะครับ แล้วก็ยางตัว Z เนี่ย ความ กว้างของเขานะครับ ในในการไปปิดช่องตรงประตูเนี่ยจะอยู่ที่ เท่ากันเลยนะครับ ก็คือประมาณสองเซนติเมตรนะครับสองเซนติเมตร ทีนี้ จากคลิปที่แล้วที่ผม รีวิวให้ดูนะครับ ว่าผมติดยางตัว P เข้าไปนะครับ ตัว P P เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าช่องว่างระหว่างประตู กับ กับตัวตัวรถเนี่ยก็ยังไม่ได้ปิดสนิทนะครับ ทำให้ผมไปสั่งยางตัว Z เข้ามาเพิ่มนะครับ ซึ่ง ดูจากรูปลักษณะแล้วเนี่ยเขามีความหนาอยู่เท่ากันนะครับ ก็คือที่สองเซนนะครับ แต่ถ้าผมเอามาต่อกันนะครับ มันไม่ได้สี่เซนนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่เขา ที่เขาจะทับกันอย่างนี้นะครับ ทับกันอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่า พอเอายางตัว Z เนี่ยไปแปะทับยางตัว P แล้วเนี่ย ช่องระหว่างประตูกับตัวรถเนี่ย มันจะ ปิดสนิทหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ถ้าปิดสนิทนะครับ ไอ้ ขี้ฝุ่นขี้โคลนที่มันกระเด็นขึ้นมาจากล้อเนี่ย ผมว่าหมดแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมติดยางตัว P อยู่เนี่ย มันยังมีเล็ดลอดออกมาอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูกัน นะครับ ก็เอายางตัว Z เนี่ย แปะทับตัว P ไปเลยนะครับ ทีนี้ผมบอกนะครับ มันจะทับซ้อนกันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยว มาดูว่าช่องตรงประตูนั้นมันจะหายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ แปะทับไปเลยนะครับ หลังจากติดไปแล้วนะครับ เรามามุดดูด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าช่องว่าง ระหว่างประตูกับตัวรถเนี่ย หายไปหายไปเยอะเลยนะครับ หายไปเยอะเลย ฉะนั้น ต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวพอติดครบสี่ประตูแล้วเนี่ย ผมจะหาโอกาสที่ฝน ตกลินๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะขับไปไปทดสอบกันนะครับ ติดยางตัว Z เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปวิ่งทดสอบกัน ฝนตกพอดีเลยนะครับกำลังเลอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า ถึงบ้านผมแล้วเนี่ย อันนี้ผมขับจากที่งานกลับบ้านนะครับว่า ติดยางตัว Z ทับตัว P ไปแล้วเนี่ย การเปื้อนของบันไดเนี่ย จะช่วยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าหลังจากลุยมานะครับ นี่ถึงบ้านเรียบร้อย ยังมีหยดน้ำติดประตูอยู่เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่ายางตัว P บวก Z เนี่ยมันช่วยได้ไหมนะครับ อ่า ดีเลยนะครับ นี่ดู ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ ระยะตรงนี้มันยืดออกมาเยอะนะครับ จากเดิมสองเนี่ยบวกไปอีกประมาณเซนนิดๆเนี่ยเป็นสามนิดๆเลยนะครับ ปิดช่องได้เกือบหมดเลยนะครับ ถือว่า ถือว่าผ่านเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าใครจะติดยางเนี่ยผมแนะนำว่า P อย่างเดียวหรือ Z อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเป็น ZZ หรือ พี พี นะครับ แต่ผมว่า P บวก Z เนี่ยน่าจะต่อกันง่ายสุดเนียนสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ